ครับสบายดีป่าลูกเพื่อสุขุสุคนนำมันก็มาพบพ่อกับสองคอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมนะเลย ต่างประเทศที่ไทยลาวของรับสมของคอยเลี้ยงแพะเลยนะเลย คืออะไรนะโดยสบายดี
นี่จ้ะ
เอากินให้ป้าลูกแม่เป็นอะไร
น้อยขาก่อน
โดย
ดูก่อน
อืมก็พอน้องคอยมาก่อนนะโดยไปเนาะก็อันนี้แล้วนะโดยเอากินอะไรเบิ่งได้ไหม
ไปแล้ว
กินอะไร
มาเร็วน้องน้อย
เอานั่งคุณแล้วมึงกันนั่งเฮียงกันผัวมากกูถ่ายเองนี่
โอเค
มาเดี๋ยวกูถ่ายให้
นี่
เปิดแล้ว
มึงมาเลือก
ไปแล้วโอเคโอเค
น้องก้อยมากินสม
ฮะ
มาเด
กันเด้อ้นี่
อมากิน ตำบักหุ่งน้ำน้องก้อยมีหมักข้อแน่
โดยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้องน้อง
กะ
น้องหนุ่ยเลือกเราเอง
ต้มไข่น้องนุ้ยยับยับยับไปอีก
กินแบบบ้านๆเลยป้าๆลุง
ใกล้ใกล้ไอ้อึ่งน้องก้อยยับเข้ามา
มา มา มาไป เออ น้องนางก็ที่ว่าเพราะ
มาเด้อพ่อแม่ป้าป้าลุงลุง
มามามา ยายตั้งให้น้องนางเขาจะนอนพื้นให้มามามาพี่มานั่งพี่
อืม
กูหนุบมือมาตะไกลเลยน้องนางอะ เอาสบายดีป้าป้าลุง ไปสบายดีป้าป้าลุงไปนบนบ
สวัสดีนะ สวัสดีน้อง
มุกบ่มาบ่ก้อย
ฮะหมกเพิ่นสิไปสอดเพิ่นถาน้องอึ่งอยู่
เออ ถ้าน้องเอิงคือบ่มากินตำนำกันเลยก็จังไป
โดย เมียไอ้อึ่งว่าซั่นตั้งชื่อให้ได้เมียไอ้อึ่ง
อุ้ยแม่ก็สิกินน้ำเลยนี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องข้าวเที่ยงน้องเอิงแล้วก็ตำส้ม
คำ
อาเปิด
มีปิ้ง
หนึ่งของน้องก้อยเลยนี่
อีหยังน้อยนี่
ไก่
ปล่อยเขาเสียงให้เขาเช่า
อีสังน้อยนี่เขากินสดบ่อย
เช้าเนาะ มีต้มไก่มีต้มเลือด
ปิ้งไก่เลย
ก็บอกข้อ
เออปิ้งไก่ลืมพ่อแม่พี่น้อง มีต้มเลือดแล้วก็ ตำส้ม ตำอันนี้แหละขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นลาวห้องว่ะ น้องนุ้ย
จะกลับมาคง
แต่กับมะละกอเนาะ
ก็บอกก็
ใส่กับหมักละกอ พ่อแม่พี่น้อง
ความมาข้อ
ไปเลยเป็นคนลาวก็พูดได้
ขึ้นโต๊ะรถก็ได้น้องนางน้องนุ้ย
สปอร์เลย ปรุงแล้วปรุงแล้ว
อืม บ่ถึงแล้ววะ
มา
บ่ถึงแล้ว
ละ
บ่บ่
กินอยู่ลุมหรอบ่ แซ่บบ่
แล้ว
ขับยังไงแน่น้องเอิง
อืม
กินหน่อยอันนี้นี่ตัดเล็กได้ ตัดเล็กเทเสาได้ มื้อนี้บ่แม่นมันสินติเนาะ
เอาเอาเอา
บ่จักแล้วทำแม่ของกอยบ่
บอก
บ่แม่นมันสินเลยฮะเล็กมาตัดได้จักหน่อยแล้วโคตรเล็กไง
บอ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 ซื้อ
กินกินกิน
มัน หยุดวันน้ำนะ
หืม
น้ำ
ไล่แน่พุงเป็นต่ำฮะ แบะกับพ่อแม่พี่น้องเพลมาเลย เฮ้แบะกับจุลูจุล่อนอยู่ ตำสมเพิ่นหมักคือหยังนี่ได้นี่ อันป้าปรับเพิ่นเฮ็ดแล้วได้บวบบวบแล้วฮะเฒ่าแงนเบิ่งแล้วพู
ไม่จบใช่ปะ
หาใจก็ได้อะ
เสร็จแน่นอน
โอ้ยเรายังกินข้าวมันไม่ได้เดี๋ยว ไปไหมเท่า
เขาอยากกินตำสมเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง
เย้
โอ้ยแม่งกระเบื่อก็อยากนะบ่
โอ้แบะกะ แงนเบิ่งจุลูจุลอดอยู่แบะสิขึ้นกินน้ำเลย เออแบะก็แห้งกินน้ำพูน้องนุ่ยก็ป้อนแบะอีกบาทนี่ เอา
เรียเรีย
ไปเถ่าไปไปบนอื่นหากินหญ้าพุ่น
หากินยาพ่อแม่
ไปหากิน ไปกินเล็มเร็ว
หากินยาไปผู้มูกินยาพอ
หืมคานขึ้นมาแล้วบาทนี่ โอ้ยพี่น้องบ่ถึงโอ้
บ่พอก็
ไล่ในเด้อฝูงวินต่ำฮะน้องนางเอ้ย เฮ้
แล้วมันความกระตุกได้
สะเกิบขึ้นมา ลองงายลงหัดตีนเคลียร์กระตกชนะน้องอึ่งเด้อ <laughs> งายลังตก
กินจะกิน
กินกิน
เรากินข้าวมันอะไรด้วยอื่นนะคำหนึ่ง
อ่า หลังจากกินทุเรียนกับกินตั้มวันนั้นเลย
กินทุเรียนแล้วหลวงปู่
นี่นี่เอาเอากินให้ป้าลุงมึงแน่เรากินคำใหญ่กันนะ
อันนี้เพิ่นฝากเงินซื้อมาให้แล้วก็
ไปไปเด่น
อ๋อจะสวดปากผู้แซ่บบ่น้องนาง
อ๋อ
เออวะ
ได้ยินจนเสียงบอกอืมนึงบอก
อืม
กินนางนั่งกิน
ลวก
ป้าตัวกูอือโอ้โหนางนางกินผมน้องหน่อยเห็ดขึ้นนางนางแล้วบ่นางนางกินผมว่าเธอผม
โอ้ยอยากนำเด้
แล้วแซ่บแต่ว่า
เอาเลย
อ่า
ไล่แน่ชุงไปตำ ตำไปชุงโน่นอะไรเอากังเอิง
กินกินกิน
อันนั้นบอกเอามาติดนี่แน่
โอ้ยกินคือเคยใหม่แท้เนาะ
เฮ็ดเด็กก็คนเที่ยวเลยบ่เต้
อืม
ยัดจะคำใหญ่ๆน้องหน่อยกินน้องนางกินป้าเธอ
อืมหนูคุยขนมจีนแล้วบาดนี้
น้องอึ่งกินกินคือคนเที่ยวเดี๋ยวค่อยบวชกินน้องอึ่งกิน นี่บักน้องหน่อยกินนี่
ปาโถ
เออ
ปาโถเยี่ยมน้ำเนี่ยเด้อ
อ่าเออ เออเอออ๋อเออน้ำอยู่ตู้น้ำก็พอ
ยังไง
อืม
อืม
ปั่นไก่กินน้ำ ยำดีๆเด้อ
หยับเหล็กก่อนจะคืนได้
แข่งกันจะได้นี่ว่าเห็ดตาเคียวใช้กันเลย
เออยำแหลกๆเลย
หยอกง่าย
กินกิน อ๋อยำหมูแกกวะกินก่อน
ยำบ่แลกก็ยำแหละยำยำยำก้อนจักอะ
ยำก่อนจึงกลืนอย่าออกทางหูดังได้เลย
อ่า <laughs>
กินกินเดี๋ยวปากน้องหน่อยชี้หัวให้น้องหน่อยกินก่อน
อืม
ไปเบิ่งน้ำมันนั่งก็
น้ำในตู้อะเด้อจอกไว้ในกระติกแดงอ่ะ
ให้น้องหน่อยลองปาก
อ่ะท่านกินเลยกินเลยกินเลยอืมกิน
ลูกได้เรื่อง
เออกินจักรยานว่าตัวจักรกินก่อนเออ
ไปไปไหน
เวดำว่าเขาเฮ็ดยังเวดำว่าคือเป็นตาแซ่บแท้
น้องนางปบเลย
อืม
อืมท้ายสัตว์มันก็อยากยวงโอ้น้องขอ
ปลา อ่า อืม ไม่คิดคิดกิ้วกินจะพอกูหันอย่าพอออกกินจะพอกูหัน
เหีย
ติดตะคิวติดตะข้างนั่งหน่อยกินโอ้ย
อ้าวกินเพียงอะนะผู้ กูบอกอย่าซิดอย่าซิดเด้อ
ตีตุ่มลงไหนวะ
คืออะไรเจ๊ น้องก้อยเบ๊ะสิกินกินน้ำนะ
ไปไปตามไป
น้องนั่งอิ่มเลย
โอ้น้องก้อยนี่อิ่มแล้วบ่อิ่มมักทุเรียนแล้วบ่น้องก้อยนี่
ยังบ่อิ่มยังบ่แซ่บได้ของเขาเรียนเลยโอ้โหกินกันนั่งได้ทั่วปาก
เออ ทั่วปากบ่ จิบยอมจิบยอมอยู่มาเบิ่งดูไผสิมาจับกล้องนี่เนาะ
อะไร อาชีพเก
ผมลงไปเอาน้ำบ่
อ่ะ ไปดอกเอิญ ไปนำลงมา
จับกล้อง
เจนคนเขาอันเต
จับกล้อง
อืม ใครจะจับให้อยู่จะจับอะไรหรอกไม่ผู้ช่วย <laughs> อ้า
นางอิ่มแล้วพูดกับแม่กล้วยเปอยู่อุเต้นอุเต้น
อ๋อข้าวคนมานั่งเย็นนั่นนี่แหละนะ
เก็บกล้อง
อืมเอ้ยเจ็บจกว่ะ
มาเด้อป้าป้าลุงครับใหญ่สุดของน้องกอยกับป้าป้าลุงเลย
เอ้ยแบะว่าโอ้ยกินน้ำเด้แบะน้องกอยว่ะ
โอ้ ยอยากอยากอยากกินหนูว่าแพ้นี่กัน
อืม อืมอ่า อ่า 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 อืมคนขี้ดื้อเห็นว่าน้องจ้าขี้ดื้อนะ
มากินข้าวน้ำเด้อ เอาคง
อัดตูเด้อลงมาเด้อยันแพ้ขึ้นไปเด้อ น้องจ้าอ่าเบิ่งได้จิ้มแขวอ่ะอืม
อืมน้องนางก็อิ่มจิ้มแขวอยู่บ้าน
อืม เอากระเบิ่งอาแบเนาะค่ะ อาแบ
น้ำก้อนก็บ่ซื้อมาเฮ็ดน้ำเย็นไว้กินแหน่
อาเย
กินสมผัด
อาเย เฮ้เฮ้เฮ้ไล่น้องก้อยแพ้นั่นข้างหลังน้องก้อยแพ้ ไปหากินยาไหมอิ่มแล้วก็คอกไว้ อ่าอ่าฉันก็ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วแพ้กันตีกันแล้ว แพ้น้องก้อยอิ่มแล้วมาตีกันอยู่ ดึงรั่วลั่นเขาคอก
อืมพักแล้วก็
แพ้น้องนางกินหญ้าอยู่พูนแพ้น้องนางยังบ่มา
แม่ว่าจังกันนะ
ผักกาดซ้อม
กูละกูลืมละ
จากฝั่งไทยห้องจะบ่จักมันเด้อ
อากาศ
ผักคะน้าบ่ คะน้าผักกาดหน้าบ่เลยอืม
มึงตัวไป กินจบเลยป้าป้าลุง
เป็น
ก่อนหน้าง่ายเลยเยอะ
กว่าจะละกว่าจะรับตา
มาให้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 นั่ง
เฮ้ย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 เบิ้งเบิ้ง
มาเลยมา
นั่ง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 แม่
ก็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 ไปเถอะ
กินแท้ได้นี่ โอ้
เฮ้ย
หลังมาโลดเข้ามากินสมโอ้
เฮ้ยเป็นมักกินชมวะ
โอ้
ลำลำ
ไปเขาก็ก็ก็ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่ามากินสมได้นี่แบ่น้องกอยก็มาเลย
ไปไปโอ้
มาป้าลุงน้องกวาสิกินสม
แพ้ทักซอยนี่กะ
เพื่อป้าลุงลายหมากอยู่
เอาไปวันนี้มามา
อืมเอา
แม่ห้
มาเบิ่ง
บ่เป็นตาอยากดอกกินกะ
มาชม
อันนั้น
นี่ มากันเป็นน้ำเด่น
มา
โอ้
เดียว
น้องกอยมากินในเบิ่งยาความกระโตกได้พอเลยจะมากิน
ย คือสิแซ่บ ปลาลุงๆพู มาข้อนะ
ดินดินดินน้ำไก่กู
มาข้อ
เจ็บ
ขนาดไข่เหลืองพ่อแม่พี่น้อง
อื
แต่ยาก
โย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 อยากคมนั่งลงเลย
โอ้ย
เป็นไรแน่นะบอกแม่เอาแผ่นนะ
ไปไป
หนุ่ยบอกเอาแผ่นนะหน่อย
เออกินบ่เป็นนี่เบิ่งสิกินให้เบิ่งนี่โอ้ย
ถ้านี่ถ้าเบิ่งมาข้อวานเด้อ
มา
โอ้ย
ด้านมา
ข้าวเช้ายังบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง
ย่างกินกินน้ำ
อ้าโต
ไป
มีแต่กระดูกไก่น้องหนุ่ยที่กินเนี่ย
เลย
อืมเริ่มกระดูกไปละ อืม
ยังยังไปเบิ่งข้างลุงเลย
เบิ่งหาทางหลุม
ไป
ของน้องอึ้ง
น่าดูอยากน้ำ
นะ
เดี๋ยวจะน้ำมันนะ
มีน้ำมันน้องนั่งนะ อืม
กูไปสั่ง
อืม
กูอยากกิน
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงอะไรเด้
ข้าวหวาน
สั่ง
หวานได้น้องนางเลย
สั่งไว้
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงอยู่น้ำกันวะ เอาน้องนั่ง
เออ
เออบ่แม่นน้อง
เกือบลงนางตกบ่เกือบอียองขึ้นมาแทนบ่
ยองที่ดึงดังๆลงเลยนะ
นี่ มึงเห็นมาหมดได้หรอก
อ่าคืออะไรนะกันเลย
เพื่อนนู้นนู้นลงลงแม่มันแม่มันเบื่อไม่ได้หรอก
อืม
โอเคปะ
อืมบ่เผ็ด
ใช้ปิ่นใช้กล้องนะแม่กินหมากกันนะให้ปลาลงมือ
อืม
ต้องมากเลย
น้ำลองก่อนไหม กินที่นี่อยากติดคอ
เลย
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง กินขนมจีน กับข้าวเหนียว
เอาขนมจีน
โอ้
ตายบ่กินขนมจีน
บ่ตายหรอกจะว่าโพดหน่อย
กินแล้วก็อิ่มด้วยเนาะ
อืม
ไป
กินตายเขาก็บ่กินเนาะ
เฮ้ย มองแพะมันจะมาดึงลงแล้ว
อ้าวแม่ กูลงกับคำกูลงกับคำ
ไก่ไก่ดัง
กินคำน้อยมันบ่นัว ทำไมพี่น้อง
เอาน้ำเอาน้ำ
เอาบวงชะลาชะลาไปก่อนไปน้ำมันยังเปิด
เอาน้ำ น้ำ ว้าย น้ำเอาน้ำมาน้ำ
แมงน้อแบบ
น้ำน้ำน้องก้อยบริการน้ำน้อง
เออเข้ามาแกะ
ขาคอขาคอ
ก้อย ฮะ คาคอคาคอมันยังคอ
เฮ้ยกินบ่แม่พี่น้อง
ขาคอตั้งค่ะ
นางคาคอ
ต้องคอคอใช้มีแต่มาคอนี่ต้อง
อืม
ลงแล้วลงแล้ว เอาสิกินสามนายเลยให้เพชรดาว
โอ้จะไปกินซ้ำได้ไปเดียวได้เหรอ อ่ะอ่ะยังมาไหม
โอ้ย
กูลงกูลงเดือดเลยนาย
หลายเด้อ
ว้าว
เยอะ มีแต่
อืม ฮะ
นั่งใส่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โด
มาเด้อมากินนำกันอาหารบ้านๆของลาวแซ่บแห้ง
ยังแบกแน่จะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมึงนี่นอนกอกันอยู่แบกอิ่มแล้วไปแล้วเรา
ไก่ตัวนั้นแล้วทำเหมือนประมาณพี่น้องอืม
ไว้
ผมเหี่ยครับ อืมกินบัดทำมันไก่ อืม
อาหารของลาวป้าป้าลุงมากินเด้อ
จังหน่อยเมาแต่แนมนอกกล้องจังหน่อยเงียงตีนโต๊ะให้ทุกหน่อย
แซ่บแห้ง
ไม่จะรับในเด้อกี่ดีกันเด้อ
อืมเหลือแต่กระดูกคอมันแซ่บอยู่มัน
จังหน่อยว่าน้องอึ่งนอม
ไก่น้อยประมาณนั้น
ไก่ไก่ลาบเนาะ
จังหน่อยว่าน้องอึ่งแนมหาแบะแบบว่าเงียงกล้องลงกล้องโต๊ะตึง
มันไก่น้องนางไปชื่อบ่น่ะเต้ เอาแม่บุรไปแม่บุรไป
จังหน่อยว่าอ้าวน้องอึ่งถ่ายยังน้อยป้าป้าลุงเบิ่ง
แม่เอ้ยอะไรแล้ว ยันโต๊ะมานั่งลงนั่งมาก่อน
น้องนางก็ยันตกแล้วเนาะเด้อ
ขึ้นได้ลงบ่ได้น้องนางตอนอยากปีนขึ้นประกับประกับลงลงบ่เป็นอะไร
หนักคอ
เอออิ่มบ่บัดนี้ อืม
มาทางพี่วะนะ
อ๋อกินไปเลย
อืม
กินได้แม่เอามาน้อง
เออจะอ่า อ่า
มามา
อิ่มแล้ว
อืม
นายกินกับกับปิ้งไก่แล้วได้แล้ว
เอาไปกิน
กินยังน่ะกินเหล้าขาวหรือกินน้ำมันนะ
อืม อืมอืมอืม
มันจีกวมจะกระตก
อืมอืม
ลงไปลงไป
อืม
กินน้ำก็เห็ดอ่าอ่าคือกินเหล้ากินยัง
อันกินเหล้าขาวอ่ะ จุ่มเด้
กูถึง เออไปอ่ะ
อืม
คือบ่นั่งทางนั้น ป้าลุงบ่เห็นนะ
คุณป่าคนดวงเนาะเนาะ
ไป
เดี๋ยวถือข้าว
ไปกินไปจับเลยไป
เจ็บตะบาดนะ
ลองเจ้าเลยค่ะ ตอนแรก
อืมปีนขึ้นพุ่นอีกแล้วบ้าน
บ่อิ่มเนาะกินมุมนี้มุมนี้มันเบิดเลยเด้มีแต่มะกอกไปมุมนั้นมีแต่เลือด
อืมมันยังเนาะ
ฮะ เยี่ยมไปเลย
อืมเดี๋ยว
มาทางพี่ตี้น้องหน่อยจังเห็น
กินหนาสิกว่า
พี่มาทางพี่จังเห็น
กิน
อัน
อ่า
กล้องจังเห็น
กินล้างใส่กล้อง แต่คือสร้างกล้อง
อยากกินข้าวบุญ
นั่นนั่นนั่นยังห่วงช่วยมาข้ออยู่วะ
ห่วย
นี่นั่งนั่งว่าว่าห่วงกันอย่างว่า
อืม
เออเดี๋ยวเออขึ้นมานั่งที่นั่งหน่อยเออไปนั่ง
อืม
นี่ก็
พักเธอรักอ่ะ แห้วคือแม่น้องก้อย
อ้าวพักกินรัดซื้อมาไว้ในตู้เนาะ
มันจะเปียผมไหมมัน
อืม
ซื้อมาก็ไว้ตู้สองมื้อสามมื้อก็บ่ได้กิน
โอ้ยเจ็
อ๋อแม่ไม่เอาเปียผมลงมา
บเจ็บ
ไปแม่ไปไล่แบกเขาคอกน้องก้อยกินข้าวอิ่มเลย
ไหนแม่ก็เข้าไปไปนี้ไม่เสียออกไปนอกเสียไปเขาชวนมันเพิ่นได้ไป
แมน ไปไหม หาไล่แบกเขาคอก
ไปใช้แล้วแดงไงลูกกิน
หน่อยไปอยากไปสอนไปเสอะอาหารแรงตะเวน
เฮ้ยเนาะ
ตะแรง แม่ไปได้ไปสายมื้อนี่
น้องสิกินน้ำเจ้า
อืม
ตั้งแต่ซี่คำๆแล้วก็ไปเอาแถวใกล้ๆนี่
อืม
ไปบอกคำเดียวไปสิไล่จับใหายกลางเว้นก่อนไกลรัก
ค่ำละ
อืม
สิไล่จับไว้
ตอนกลางคืนบ่เห็นไก่สามตัว
เห็นอยู่เช้านี่
ฮะเห็นเช้านี่แต่คืนนี่บ่เห็น
ขึ้นจักไปนอนใจขึ้นเนี่ย
เอ้าเราไล่จับมันไว้
ทั้งไว้สามมือปล่อยกันยังวิ่งคือเราเลย เป็นกิจกรรมเป็นคาย
อืม กระดูกไก่จะเห็นแต่กระดูกเว้ย
แต่เห็นแต่กระดูก
เอาว่ากระดูกไก่เห็นแต่กระดูก
ปิ้งไก่เห็นแต่กระดูก
ปิ้งไก่ก็เห็นแต่กระดูก
มาเป็นเรา
ไปหาเก็บ
เห็ดคำยังไง
อืม
โอ้ยยึงให้ป้าป้าลุงเบิ่งนี่เด้อเบิ่งเด้อว่ะกัดคำน้อยๆ
เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ไก่หมูปิ้งบอกว่าเลยเต้
เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ไก่หมูปิ้ง
ไก่ปิ้งกับว่าแล้วเลยแต่
โห
เดือดจาด
กระดูก
ญาติกันอยู่โห
เดือดจาด
เลี้ยงน้อง
กินตัวดิบก็กินบ่ได้
ไก่สะแหม เลี้ยงน้อง
แม่ผักไข่เลี้ยงน้อง
กินเลือดเอา อืม
กินที่พัดนุ้ยเขียวให้กินเลือดอ่ะ
ผักนี้พวกอะไร
พอแล้วครับเป็น
เออก็ก็ก็บ่อยากกินหมกก้อนมันจะได้
ไงวัน
อืม
จำน้ำก่อนน้องหน่อย จังหน่อยมันติดคอ
น้ำนี่เป็นอะไร
จวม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 
คอกคอกคอกแดงคอกแม่คอกแม่พ่อแดงคอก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 อิ่มแล้วก็คอกคะแรงก็คอกคะแรง
เออ
จวมจวมจวม
อย่าไปเหยียบไก่เปียกใครเด้อแม่ลูกเจ้า
กินกับลูกกันแน่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เหลือลูกกินจังได้กิน ลูกกินมีลูกหลายกินบ่อิ่มก็บ่กิน
ให้ลูกกินโอก่อน
แม่พี่น้อง
ด้านด้านด้านได้กินมา นับลงนับลง
ต้องให้ลูกกินก่อนบอก
จังไงวะ
อืม
จังไงวะน้องหนุ่ย
อิ่มจึงค่อยกินน้ำล้างพอกับแม่
เห็ดตกว่ะ
น้องอึ้งไง จ้างเออเมื่อป้าป้าลุงดราม่าเพิ่นกินคำน้อยไป ประหยัด แท้จริงเพิ่นน่ะ
เฮ้
กินน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
แม่บ้าน
น้องนุ้ย นั่น
เพิ่นก็ ไปเฮือนผู้สาวเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนนิสัย ไปแล้วเพิ่นก็ยอมกินเดี๋ยวนี้ ผมกินคือเก่าได้นี่กินแบบนี้
แต่เจ้ากินล้นวะ
อืม
ยำบ่ได้ ไล่ลูกมันเก่าก้อนแม่แดงมาใหม่น่ะ ไล่ลูกมันได้ตอนตอนลูกมันนามิแต่นอนลูกตัวนี้
อืม อืมก็อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่อยากกินหรอกปุ๊บเอา
เออ
เอา
เอากามาข้อหันดึกลง
อืมกินเอา
กามข้อบ่
กินกิน มันมันเที่ยงกินหมาก็มาได้อ่ะก็
กินนะ
แบะก็กินน้ำคน <laughs> ได้คะแนนเพิ่นได้กินปลาแดกเพิ่นกินแล้วได้เนี่ยได้กินสมๆ
เอา อืม
กันได้ได้
อืม
กินทั้งเขา
ไม่ให้เขา กันแล้ว
ติดปากแม่ล้างก่อน
เพิ่นมาเฮือนเพิ่นบ่ได้ขึ้นฮอดหยังดอกเพิ่นขึ้นฮอดกินเฮือนครัว <laughs> ได้กินตวงๆเพิ่นมาโลด
กินเกลือกินปลาแดกกินเค็มขึ้นมา
เลย
ฮะ
แต่เก่าอยู่วังเก่าเด้บ่มีกระติกเนาะตอนน่ะเพิ่นมาลักกินอยู่ตลอด
ฮะ ป้าจนเต็มเลยเนาะ
โอ้ยอิ่ม
คอกคอกคอกแม่แลนกับคอก
อืม
เอ้าเหยียบไก่
บ้าเกือบเซ็ต <laughs> บักสิบพันเกือบเซ็ต
เหยียบไก่ เกี่ยวได้ปิ้งกินกับตำหูกันเนาะ
เช็คไว้หนึ่งเด้อน้องก้อยให้ฟัง
บักชิพันแบบเด้
กันเลย มา
ลูกแม่ก็กินหญ้าอยู่คือไม่แต่นอนออกมา
ตัวใด
กินมันกินแล้วมันก็นอนนะ
บอกอิ่มก็นอนบอกคือว่าเห็นนอนว่าอะไรก็นอนอิ่มอยู่บ่ แบบมันอิ่มไม่โตนบ่
ห่วยเบิ่งท้องแน่กว่า
น้อย เห็นแต่นอนเห็นแต่นอนมาใส่คือเป็น
เบิ่งแน่กว่าตัวตัวว่าหยอดนมกะ ว่าหยอดนมมีแต่ท้องใหญ่แต่โตเห็ดเลย
กินก้อนเลือดมันอยากจับท้องเอา
กินไรก็บ่ได้
จับท้อง จับเป็นหยัง
กิน เรานั่งนั่งแม่
อือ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 กินแล้วก็เต้นนางๆกันนั่น
หมดแล้ว น้ำล้างแบ้แล้วนะ น้ำคนกินเหรอ
ไม่ยังไง
น้ำลังแหวะวันนี้ว่า
นั่งหน่อยว่าเลย
หนูถามแนวแปลกๆ
สอง
เอ้
ยังเหลือเจ็ดตัว
อิ่มละ เอากินทำแบกน้องเอ้ย
อยู่บนหลักกับหอยแม่กินนี่
หมดแล้ว อืมเห็ดน้ำหยอดใจเนาะ
เออ
เห็นมันไม่ได้ เห็ดได้เลย
<laughs>
กินความแซ่บ
กินความแซ่บ เอาก็จะได้ลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง กินไปแล้วจะได้ก้าวสบายดีสบายดีให้เขามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง มีสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า โอ้แซ่บมาพี่น้องเลย กินแล้วบ่
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
ยิ้มเลยอีแล้วไปกันยังไง
น้ำกับเรือลูกกินจังได้กิน
ว้า
เบิดค่ะ บายพ่อแม่พี่น้องหิวข้าวยามตอนเพล
คอกคอก
พอน้องก้อยกินแซ่บ
รัดแม่ค่ะ รัดแม่ค่ะ